สวัสดีเพื่อนๆ FC LOFT Modify ทุกท่านครับ รายงานสดจากหน้าร้านนะครับรังสิตคลองหนึ่ง LOFT Modify ครับเนี่ยบรรยากาศช่วง ก่อนจะเย็นนะครับ ก็มารีวิวกันนะฮะ ในสีส้มครับ โอ้โห เป็นสีส้ม Ranger Raptor 2023 ครับ แต่คันนี้อ่ะบอกรายละเอียดรุ่นก่อน รถก่อน ปีว่าปีอะไร รถอะไรนะครับ คันนี้เป็นรถ Ford Ranger 3.2 ปี 2012 นะครับ ปี 2012 นะ โอ้โห เนรมิตใหม่เลยครับนี่ฮะ ก็จัดเป็นชุดแต่ง F150 2023 F150 2023 ตัวนี้ก็นี่แหละครับ เปลี่ยนหน้าใหม่ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เป็น F150 2018 ใช่ไหมที่ไฟเป็นอีกแบบหนึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนละ เรามีชุดแต่งตัวใหม่มาแล้วนะครับนะฮะแล้วแต่คนชอบประกันใครที่ชอบตัวเก่าตัวหน้า 2018 ก็จัด 2018 นะ แต่คันนี้ จัดเป็น 2022 นะครับ โอ้โห หล่อมาก เนี่ยหล่อมาก วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับช่องทาง YouTube นะครับเนี่ยก็จะมีในส่วนของด้านหน้า นี่ยืนแบบเนี้ย หล่อแบบเนี้ย โอ้โหก็หล่อจริงครับคันนี้รถอยู่ท่าพระครับพี่หนึ่งท่าพระ มารายละเอียดกันดีกว่าครับ เป็น ชุด body kit นะครับ ใส่กับ Ford Ranger T6 T7 T6 T7 นะครับ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าตัวก่อน Next Gen นั่นแหละ นะครับ ตัวก่อน Next Gen ก็ใส่ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราครับ ทีมงาน ทีเรียนเปอร์สปอร์ต LOFT Modify ครับ สามารถที่จะติดตั้งได้เลยครับ เป็นถอดของเก่านะฮะใส่ของใหม่ไป นะด้านหน้า เห็นชัดๆเลยครับโคตรสวยฮะ กระจังหน้านะครับนี่ฮะโอ้โหงานฉีดอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เปิดไฟหรี่ให้ดูก่อน ช่างครับเปิดไฟหรี่หน่อยครับ มาเดี๋ยวให้ช่างเปิดไฟหรี่ก่อนครับมีตากล้องอยู่ถ่ายรูปอยู่ฝั่งนู้นอีกคนนึงกำลังถ่ายรูปเก็บภาพรายละเอียด ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆใน YouTube นะฮะได้ดูกันมาแล้วไฟ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะฮะก็จะมีไฟตรงกลางอยู่แต่ว่า มันผ่านกล้องนะอย่างว่าครับตัวไฟ daytime ด้านข้างจะมีกระพริบกระพริบแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วไม่กระพริบนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วไม่กระพริบนะ มีคันที่แล้วบอกเข้าใจผิดว่าเฮ้ยไฟมันต้องกระพริบไหมบอกไม่นะพี่ไม่นะ มันผ่านกล้องผมไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเรื่องศัพท์ของเทคนิคนะเนี่ยไฟกระพริบกระพริบแต่ว่าจริงๆแล้วไม่กระพริบนะ เดินเข้าไปใกล้ก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ ไฟสิว3 เมตรนะครับกระจังไฟหน้าอัลฟาเล็กนี่กันชนหน้าไฟตัดหมอกครับงานพรุ่งนี้นะครับยกเว้นกระจังฮะเราขึ้นงานเองหมดเลยครับฝากระโปรงเป็นเชลบี้เลยครับ ฝากระโปรงเชลบี้ทรงเชลบี้ครับงานสวยๆครับมีช่องลมแบบนี้เลย แผ่นลงด้านล่างให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ กันชนหน้าชายกันชนนี่เลยนะครับโอ้โห 2012 นะยืนยันนะครับคันนี้ 2012 นะ ยืนยันนะว่าเป็นรถปีเก่านะครับเอามาทำใหม่นี่ ด้านหัวทั้งหมดครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็คือแก้มซ้ายขวา นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่ กระจังเปลี่ยนใหม่ ไฟหน้ากันชน ไฟตัดหมอกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ งาน fitting fitment สวยๆครับเนียนๆเนียนๆครับที่สำคัญครับอย่างที่บอกนะครับคอนเซปต์เราเสา A เราจะไปแบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นที่เสา A นะครับจะไม่มีช่องอะไรทั้งสิ้นครับ เนี่ยฮะ เข้ามุมสวยฮะไม่มีช่องอะไรเลยนะครับ ด้านหน้าครับโอ้โหหล่อมาก ล้อ ลงที่ล้อล้อเป็นล้อ22ครับล้อเป็น Vision 22สีส้มตัดดำสีดำตัดส้มยางเป็น ตัวนี้เป็นยาง Federer นะครับเป็นยาง Federer ครับยาง37นะ22 13.5โหหล่อมากครับ นี่ฮะชุดช่วงล่างครับ ก็เป็น Profender ครับลูกค้าจัดมานะกระจก Clear View กระจก Clear View ของแท้เลยครับไฟ หลังคาเป็น Steady แล้วก็มี rack หลังคาจาก XRP ครับหล่อๆนะสีส้มทำใหม่ทั้งคันครับ สีส้มทำใหม่ทั้งคัน สีส้มเป็นสีส้ม Raptor 2023 22 นี่แหละปีนี้ฮะสีส้มเขาเรียกการไฟฟ้า มาต่อที่ด้านหลัง นะครับด้านหลังก็จะเป็น ชุดครอบท้ายนะครับกระบะอยู่ที่เดิมครับไฟท้ายเป็นมาจากอัลฟาเหล็กครับไฟท้ายสวยครับเพิ่ม option นะคันนี้ฮะ โอ้โหกันชนท้ายเหล็กครับท่อคู่ฮะออกฝั่งละ3เนี่ยสวยๆข้อฝาท้ายครับLOFT MODIFY ติ๊กเกอร์ติดให้แล้วครับ Crazy American Truck มาใครที่อยากทำฮะ รถท่านตกปีรถปีเก่าถ้าอยากได้แบบนี้ก็เอามาจัดเอามาทำกันเลย นะครับเป็น body kit 2022 Raptor F150 USA ครับ งานทุกชิ้นทุกอย่างครับขึ้นเองนะ มีสั่งนำเข้าแค่กระจังหน้าและไฟหน้าไฟท้ายเท่านั้นครับทุกอย่างเราขึ้นเองหมดครับ ไม่ต้องห่วงครับผลิตเองทำเองฮะ ดูฮะอ่ะ ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถจากทีมงาน LOFT MODIFY ฮะเรียนเชิญครับร้านตั้งอยู่รังสิตคลอง1หรือ inbox มาในเพจก็ได้ครับ LOFT MODIFY ครับผมเต้ LOFT MODIFY นี้พามารับชม คันนี้สีส้ม อยากรู้รายละเอียดอะไรทักไปใน เพจ LOFT ได้เลยนะครับวันนี้เป็นรีวิวคลิปสั้นๆ5นาทีกว่า6นาทีประมาณนี้นะครับอยากรู้รายละเอียด สอบถามกันเข้ามาใน inbox ครับนะในเพจหรือว่าจะเป็น LINE LOFT MODIFY นะหรือจะโทรมาหาผมโดยตรงเลยก็ได้ครับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ